สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเรามากันในแบบจอเล็กเพราะว่าเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปท่องเว็บไซต์ Dictionary อันหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากๆนั่นก็คือเว็บไซต์ Cambridge Dictionary นั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน Dictionary Cambridge มาแล้วทั้งในแบบรูปของหนังสือเป็นเล่มๆนะคะแล้วก็แบบที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็แบบที่เป็นเว็บไซต์ที่บางครั้งเวลาเรา search เข้าไปใน Google เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเนาะเราสามารถเข้าไปดูความหมายแล้วก็การใช้งานเพิ่มเติมแต่รู้หรือเปล่าคะว่ามันมีอะไรที่แบบเป็นประโยชน์เยอะมากๆในเว็บไซต์นั้นนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยเข้าไปแล้ว มันดูอะไรได้บ้างมันสามารถจะทำอะไรได้อีกไหมนะคะมีหลายฟังก์ชันมากๆที่จะพาทุกคนไปดูในวันนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่มุมล่างพร้อมพาทุกคนท่องเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์วันนี้จะตัดต่อแบบ real ๆนิดนึงเนาะเพราะว่าพาทุกคนเนี่ยแบบกดคลิกนู่นคลิกนี่ดูนั่นดูนี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเข้าเว็บไซต์นี้ยังไงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเว็บไซต์ Cambridge Dictionary นะคะที่แบบทุกคนสามารถ search เข้าไปใน Google นะแล้วก็พิมพ์แบบเนี้ยแล้วก็จะสามารถเจอได้ง่ายๆแบบง่ายมากๆนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวขอพาไปดูก่อนว่าบางครั้งเนี่ยสมมติว่าเราอยากรู้ความหมายอะไรสักอย่างเนาะอย่างเช่นเราพิมพ์ว่าmedicine <laughs> medicine นะคะแล้วก็ไม่รู้ความหมายใช่ไหมเราเขียนว่า meaning เนาะ meaning ความหมายแล้วเรากดไปอย่างเงี้ยมันก็จะมี dictionary อันนี้ขึ้นมา1อันให้เราเห็นเลยเนาะหรือบางครั้งถ้าเราเลื่อนลงมาเราก็อาจจะเจอ Cambridge Dictionary ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมี ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆใน Dictionary Cambridge ที่เราเองเนี่ยชอบเข้าไปเล่นแบบสนุกสนานบ่อยๆนะคะก็คืออยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเข้ามาทางไหนก็แล้วแต่ไม่รู้จะไปยังไงก็กดที่สามมุมบนขีดตรงนี้แล้วก็ไปที่ Cambridge Dictionary ก็จะกลับมาที่หน้าแรกอ่ะฮะเสร็จแล้วนะคะเลื่อนลงมาทุกคนจะเจอกับสิ่งนี้ค่ะก็คือใน Cambridge Dictionary เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Word of the Day ก็คือทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะมีคำศัพท์ ซึ่งเป็นเหมือนคำประจำวันอะให้ทุกคนได้เรียนรู้ถ้าใครเบื่อๆไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยก็เข้าไปใน Cambridge Dictionary แล้วก็เข้าไปเรียนรู้คำศัพท์วันละคำกับเขาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะอย่างวันนี้นะคะวันที่เท่าไหร่นะคะวันนี้วันที่ 19 February นะคะคำประจำวันของ Dictionary Cambridge นะคะ ก็คือคำว่า tug of war มาเรียบร้อย กดคำอ่านได้ด้วยนะคะ tug of war แล้วเราก็ลองฝึกออกเสียงแล้วถ้าแบบมันคืออะไรแปลว่าอะไรนี่นะคะ มันจะมี definition หรือว่าคำนิยามอยู่ข้างๆ ตรงนี้เลยฟึบนะคะ เขาบอกว่ามันคือ a type of sport in which two teams show their strength by pulling against each other at the opposite ends of a rope, and each team tries to pull the other over a line on the ground. มันก็คือเกมชักกะเย่อในประเทศไทยนั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นประเภทหนึ่งของ sport กีฬาที่ 2 ทีมเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงพละกำลังของตัวเองด้วยการดึงเชือกที่ปลายเชือกทั้งสองฝั่ง แล้วทั้งสองฝั่งก็พยายามที่จะดึงกันไปมาเพื่อที่จะเหมือนดึงอีกทีมหนึ่งให้ข้ามเส้นที่อยู่ที่พื้น มันคือเกมอะไรก็คือชักกะเย่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Word of the Day ซึ่งเขาก็จะมีมาใหม่ทุกๆวัน ถ้าเราแบบกำลังเรียนภาษาแล้วแบบอยากจอยอ่ะ ทุกวันฉันอยากได้คำศัพท์ใหม่หนึ่งคำ มาลองเล่น Word of the Day กันได้ค่ะ
วันที่กำลังอัดอยู่นี้คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ซึ่งน่าจะต่างกับวันที่น่าจะคนละวันกับที่ทุกคนกำลังดูอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนได้คำว่าอะไรไปลอง search กันดูนะคะ ในวันที่ทุกคนกำลังดูวิดีโอนี้อยู่เนาะ อุ๊ยฟ้าร้อง <laughs> ได้คำว่าอะไรนะคะ มาคอมเมนต์แชร์กันด้านล่างได้นะคะว่า Word of the Day ในวันที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้คือคำว่าอะไร
ไปกันต่อนะคะ เราได้เรียนรู้กับ Feature Word of the Day ใน Cambridge Dictionary เรียบร้อยแล้ว ถัดมานะคะที่เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ใครๆก็ทำนะคะ ก็คือ General Search Bar หรือการ search หาความหมายของคำทั่วๆไปนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสมมติเราอยากรู้คำคำหนึ่งเราก็กด search เพื่อดูความหมายแล้วก็การใช้งาน แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น มีรายละเอียดยิบย่อยที่แบบน่าสนใจ แล้วยิ่งถ้าเราเรียนภาษา เรารู้ไอเดียเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราฝึกภาษาได้อย่างมีระบบนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ก็ต้องบอกทุกคนด้วยว่า Dictionary ที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็น Dictionary ที่แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็คือหมายความว่าการให้ความหมายของเขาเนี่ย เขาจะอธิบายคำนิยามของคำนั้นๆเนี่ยออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือคำอธิบายของเขาเนี่ยคำแปลของเขาแล้วก็คำอธิบายคำนิยามเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีความท้าทายประมาณนึงในการที่เราจะทำความเข้าใจคำนิยามเหล่านั้น เพราะว่าเราก็ต้องมีคลังคำศัพท์ประมาณนึงเนาะในการที่จะเข้าใจ definition หรือว่าคำนิยามที่เขาเขียนเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ ต้นเนี่ยใช้ทั้งแบบอังกฤษไทยประกอบกับอังกฤษอังกฤษไปควบคู่กันนะคะ เพราะว่าการใช้ dictionary แบบที่เป็นอังกฤษไปอังกฤษหรือว่าอย่างพวก Oxford หรือว่า dictionary แบบ Cambridge อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะครอบคลุมมีพูดถึงหลายหมวดหมู่ มีพูดถึงหลาย แง่มุมอะไรเงี้ยในการใช้ภาษาค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อ้างอิงการใช้งานนะคะจาก dictionary พวกนี้เนี่ยได้ครอบคลุมแล้วก็สมบูรณ์แบบกว่า แล้วก็มีความแม่นยำ แล้วก็เป็น dictionary ที่ได้รับการยอมรับค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติเราอยากรู้คำว่า ไม่ใช่ไฟนะ <laughs> water คำว่า water คือคำที่เราอยากรู้ใช่ไหมเราพิมพ์แล้วกดนะคะ แน่นอนเรารู้ว่า water เนี่ยมันแปลว่าน้ำเนาะ แต่มันมีอะไรบ้างที่ถ้าเราอยากเรียนเป็นระบบเราต้องคิด ว่ามันมี มุมมองนี้ด้วยเหรอ หนึ่งนะคะ water เขาจะมีการเขียนบอกไว้ว่า part of speech หรือว่าประเภทของคำเนี่ยคือคำนามนะคะ water เป็นคำนาม แล้วก็จะมีลองเลื่อนลงมาก่อน เราอาจจะเจอว่า water สามารถเป็นรูปแบบอื่นๆได้อีก เช่นกริยา ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรารู้ water ที่แปลว่าน้ำ แต่เราอาจจะไม่รู้ water ในการเป็นกริยาก็ได้ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะสามารถ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนแป๊บนึง ซึ่งเรื่องนี้บอกอะไรกับเรานะคะ อย่างคำว่า water เนี่ย น้ำเป็นสิ่งที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กเนาะว่าคำนี้มันก็ค่อนข้างเบสิกใช่ไหม น้ำคือ water อะไรอย่างงี้ นั่นก็เพราะว่ามันถูก label ไว้นะคะ ด้วยระดับภาษาที่ A1 ซึ่งเป็นระดับภาษาที่ระดับต้นๆ ระดับเบสิกแรกๆเริ่มในการเรียนเลยว่า A1 เนี่ยเป็นคำศัพท์ระดับที่ยังง่ายอยู่นะคะ ในทางกลับกันทุกคนถ้าลงมาที่บอกเมื่อกี้ว่า water ตอนเป็นกริยาเนี่ย มันอยู่ระดับ B2 นะคะ แปลว่าระดับมันสูงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะแปะภาพให้ดูว่าระดับภาษา CEFR นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะคะ ในการอธิบายความสามารถทางภาษาแบบระดับนี้ระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าง B2 เนี่ยก็คือเป็นระดับที่สูงกว่านะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่าพอเรารู้ water ในคำว่าน้ำเนี่ย เราอาจจะอยู่ A1 นะ แต่พอเรารู้ water ที่เป็นกริยา เฮ้ย มันคือคำศัพท์ระดับ B2 นะคะ ความหมายของมันคือ to pour water นี่นะคะ onto plants or the soil that they are growing in ซึ่งก็คือการ รดน้ำนั่นเองนะคะ pour ก็คือเท เทน้ำไปใส่พืชพันธุ์หรือว่าดินที่กำลัง ปลูกอยู่ ซึ่งก็คือการรดน้ำนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยก็จะมี example sentence มาให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นนี้ I've asked my neighbor to water the plants while I'm away ก็คือ เราบอกเห็นไหมว่ามันใช้เป็นกริยานี่ water the plants เราก็ได้เรียนรู้ไปอีกว่า อ๋อ พอตอนเอาไปใช้เป็นตัวอย่างประโยค มันจะเป็นประมาณไหน หน้าตายังไง อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วคือยังไง คือมันสูงขึ้นได้อีกทุกคนนะคะ ลองเลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมาเราก็จะพบกับระดับ C2 ซึ่งเป็นระดับที่แบบสูงกว่าเมื่อตะกี้เข้าไปอีกนะคะ หมายความว่าถ้าทุกคนรู้คำว่า water ในระดับ C2 นะคะ มันจะมีความหมายว่า if your mouth waters, it produces a lot of saliva, usually because you can see or smell some food that you would like to eat นะคะ ซึ่งเป็นกริยานะ มาเขียนไว้ตรงนี้เห็นไหม มันแปลว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากของคุณหรือว่า ปากของคุณนะคะ waters มันหมายความว่ามันซึ่งหมายถึงปาก ผลิตน้ำลายจำนวนมาก เพราะคุณเนี่ยได้เห็นหรือว่าได้กลิ่นอาหารที่คุณอยากกินมันคือคำว่าอะไรในภาษาไทย น้ำลายสอนั่นเอง ซึ่งเขาก็มีตัวอย่างประโยคมาให้นะคะ The smell of that bread is making my mouth water. กลิ่นของขนมปังเนี้ย โอ้โห มันทำให้ปากของฉันเนี่ยน้ำลายสอระดับ C2 เนี่ยคำว่า water แปลว่าน้ำลายสอได้นั่นเอง เอาละค่ะ เราไปกันต่อนะคะ ใน part อื่นๆบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเพลินอยู่กับตรงนี้นานจนเกินไป ขอลองเป็นคำอื่นบ้างเนาะ จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆมากขึ้น เอาเป็นคำว่า medicine ที่แปลว่ายานะคะ หรือว่าแปลว่าทางวงการแพทย์ หรือว่าการรักษาอะไรแบบนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยพอเราเข้ามาเห็นไหมคะ medicine เป็นคำนาม มีคำกำกับการอ่านออกเสียงหรือ phonetics นะคะ แล้วก็มีให้กดฟังได้ด้วยว่าคำนี้เนี่ยมันออกเสียงว่ายังไงนะคะ ในกรณีที่เราอาจจะไม่สามารถอ่านตัวประกอบการออกเสียงออกนะคะ คือ medicine เนี่ยอยู่ในระดับ B1 ในตอนที่มันแปลว่า treatment or illness or injury or the study of this ซึ่งก็คือการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอาการเจ็บ อาการเจ็บ อาการเจ็บตัว อาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็การศึกษาเกี่ยวกับด้านนี้อะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีอะไรอีกบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่านี่ค่ะ ลองกลับมาดูที่เลื่อนลงมานะคะ จะมีคำศัพท์ที่เป็นระดับ A2 เนาะ ซึ่ง A2 เนี่ยเป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะเบสิกกว่าอันเมื่อตะกี้เนาะ medicine เนี่ยจะมีความหมายว่า a substance especially in the form of a liquid or a pill that is a treatment for illness or injury ซึ่งก็คือยานั่นเองนะคะ เขาบอก a substance ก็คือสสารเนาะที่อาจจะเป็นน้ำเป็น liquid หรือว่าเป็นเม็ดเนาะเป็น pill ซึ่งเป็นการรักษาสำหรับโรคหรือว่าอาการบาดเจ็บนั่นเองก็คือยานะคะ ในตรงนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรนะคะ ใช้ dictionary ยังไงให้คุ้ม เราจะอ่าน เราจะเจออะไรแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแบบตัวพิมพ์เข้มขึ้นมาเงี้ยเขาเรียกว่า collocation นะคะ หรือว่าการที่เราจะต้องใช้คำร่วมกัน อย่างสมมติเราอยากพูดว่าเรากินยาอย่างเงี้ย เรากินยา เราอาจจะอยากพูดว่า eat medicine ในความคิดของเรา เพราะว่ามันก็คือการเอาเข้าปาก แล้วก็กินเข้าไป ใช่ไหม แต่คือคำที่ใช้ร่วมกับคำว่า medicine ที่ใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตจริงเนี่ย เขาใช้คำว่า take นั่นเองนะคะ ก็คือ take two spoonfuls of medicine หรือว่า take medicine อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแปลว่ากินยา take ยาเข้าไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้รู้ด้วยว่าคำศัพท์บางคำเนี่ยมันก็มีคำที่ควรจะใช้ร่วมกันถึงจะฟังดูเข้าหูเหรอ ฟังดูถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าทุกคนเลื่อนลงมาเนี่ย ก็จะเจอกับ section ที่เป็น Business English นะคะ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจ หรือว่าเชิงที่มันมีความเป็น formal เป็นทางการ หรือมีเนื้อหาที่มีความจริงจัง ซีเรียส เพราะว่าอย่างคำที่เราเรียนๆไปมันอาจจะแบบเป็นคำทั่วๆไปที่เราพูดได้ในชีวิตประจำวันมากๆนะคะ แต่ก็จะมีใน part ของ Business English ที่แบบมีความเป็นทางการแล้วก็มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งกว่านะคะ อย่างยกตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเช่นคำว่า account อย่างคำว่า account เนี่ยเรารู้ว่ามันแปลว่าบัญชีใช่ไหม แต่เราลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะเจอกับ part ที่มันเป็นสักครู่นะคะ Business English แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกว่าถ้าเอาแบบซีเรียสแบบ เฉพาะเจาะจงในวงการเลยอะมันมีคำอะไรที่ใช้กับคำว่า account บ้างแบบอย่างเฉพาะเจาะจงเลยอะ account ที่แปลว่าบัญชีนะ ในด้านของวงการ banking หรือธนาคารอะไรเงี้ยเขาก็จะมี close open an account หรือว่าเปิดบัญชีปิดบัญชีใช่ไหมคะ แล้วก็มีประเภทของบัญชี deposit saving อะไรเงี้ยเนาะแบบบัญชีเงินฝากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะมีคำเขาเรียกว่าแบบคำที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ซึ่งถ้าเราอยากรู้ความหมายตรงไหนเพิ่มเติมเราสามารถที่จะคลิกกดเข้าไปอย่างเงี้ยข้างในเข้าไปดูเพิ่มเติมได้อีกนะคะ อย่างอันเนี้ยก็จะมีวงการแบบ finance นะคะ แล้วก็วงการการบัญชี accounting หรือว่าวงการ marketing ก็มีนะคะ ซึ่งมันเป็นความหมายที่แบบเฉพาะเจาะจงลงไปอีกอะแต่มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ expand vocabulary นะคะ หรือว่า ขยายคลังคำศัพท์ของเราอะให้มันไป ได้ในหลายหมวดจริงๆ ถัดไปนะคะก็คือในส่วนของที่เรียกว่า smart vocabulary นะคะ หรือว่าคำที่แบบ related มีความเกี่ยวข้อง เป็นอาจจะเป็นคำหรือว่าเป็นวลีที่เกี่ยวข้องกับคำที่เรากำลัง search หาอยู่นะคะ อย่างอันนี้คือเราก็มาดูคำว่า account อันนี้ใช่ไหม สมมุติว่าเป็นอันนี้ account แบบบัญชี บัญชีบนอินเทอร์เน็ตอะแบบ บัญชี Instagram อะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า I decided to delete my account ก็คือฉันตัดสินใจที่จะลบ account บัญชีฉันทิ้งไป หรือ Do you have a Spotify account คุณมี account บัญชี ฟังเพลง Spotify ไหม มันก็จะมี section ที่เรียกว่า smart vocabulary ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น related words phrases คือวลีแล้วก็คำที่แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คือมันอาจจะไม่ใช่ synonym หรือคำที่แปลเหมือนกันโดยตรงนะ แต่มันเป็นคำที่แค่แบบเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในวงการเดียวกันนะ อย่างอันเนี้ยเขาก็บอกมันเป็น internet terminology เนาะ หรือว่าเป็น term เป็นคำศัพท์วงการที่ใช้ในวงการแบบอินเทอร์เน็ต อย่างก็จะมี affiliate link อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งมันก็เป็นคำที่แบบอยู่ในวงการนี้ เผื่อเราอยากจะรู้เกี่ยวกับคำนี้ เผื่อว่าเราอยากจะรู้เพิ่มเติมว่า โอเค ใน ด้านเนี้ยมันมีคำอะไรเพิ่มเติมเราสามารถกดไปอ่านต่อได้แบบรัวๆเลย อย่างสุดท้ายนะคะที่อยากพาเพื่อนๆไปดูก็คือ idiom หรือว่าสำนวนนั่นเองนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นคำว่า butterfly นะคะ butterfly ซึ่งแปลว่าผีเสื้อบางครั้งเขาก็จะมีรูปให้แบบนี้ด้วยนะ เราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะคะ อ่านความหมายอ่านนู่นนี่นั่นอะไรเรียบร้อยแล้ว ลงมาเลื่อนลงมาเราจะเจอกับ section นะคะ ที่เรียกว่า idiom หรือว่าสำนวนอย่างอันเนี้ยแล้วก็เห็นคำว่า have butterflies in your stomach นะคะ คลิกเข้าไปเราจะเจอกับสำนวนที่มีคำว่า butterfly ข้างใน ซึ่งมีความหมายว่า to feel very nervous usually about something you are going to do ก็คือรู้สึกแบบ ตื่นเต้น กังวล แบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะได้ทำหรือว่าได้เจออะไรอย่างนี้นะคะ เช่น I had terrible butterflies before I gave that talk in Venice แล้วก็มีหมวด smart vocabulary อย่างที่บอกก็คือ เขาจะบอกคำที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ หรืออยู่ในหมวดคล้ายๆกัน หรือว่าเกี่ยวข้องกันนะ อย่างนี้เขาก็เขียนว่ามันเป็นหมวดในเรื่องของความ anxious แล้วก็ worried หรือว่าความกังวล ความวิตก ความไม่สบายใจอะไรความกังวลใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์อื่นๆ ให้เราได้กดเข้าไปดูเข้าไปอ่านเรียนรู้เพิ่มนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการที่เรา search คำแล้วก็มีอะไรให้ดูบ้างใน 1 การ search เนาะ นอกจากนี้อยากพาทุกคนมาสำรวจ section ที่เรียกว่า thesaurus นะคะ thesaurus จริงๆเนี่ยคืออันนี้แหละค่ะที่ทุกคนเห็น cursor mouse กำลังวนอยู่ตรงนี้ เราเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์คำศัพท์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นสมมติเราพิมพ์คำว่า delayed ลงไป แล้วเราก็กดเลือกเป็นหมวด thesaurus อย่างนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็กด search นะคะ มันก็จะได้มาเป็นหน้าแบบนี้ แต่เดี๋ยวสอนวิธีเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือคลิกมุมบนซ้ายนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ thesaurus ตรงนี้เหมือนกัน ก็จะได้หน้าม่วงๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่า delayed แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะมาสู่หน้าเดียวกันแบบเมื่อตะกี้เลย คราวนี้ thesaurus คืออะไรนะคะ thesaurus เนี่ยมันคือเป็นคล้ายๆกับคลังคำ เนาะว่า อย่างคำว่า delay ที่แปลว่าช้าหรือว่ามาสายอย่างเงี้ย มีคำอะไรที่ เหมือนกันเป็น synonym หรือมีคำอะไรที่เป็นคำ ที่มีความหมายตรงกันข้าม antonym ก็ได้นะคะ thesaurus เนี่ยก็ทำให้เราเหมือนขยายคลังคำศัพท์ synonym คำที่มีความหมายเหมือนหรือว่าตรงกันข้ามเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก อย่างคำว่า delay นะคะที่แปลว่าช้าหรือว่ามาสายเนี่ยมันก็มีคำว่า belated หรือว่า overdue หรือว่า past due tardy late behind behind time slow deferred unpunctual after the fact behind hand อะไรเงี้ยเยอะมากนะคะ แล้วก็มาดูที่คำตรงกันข้ามหรือ antonyms บ้างนะคะ เราสามารถที่จะ ลองกดเข้าไปเนาะอย่าง early แปลว่าเร็ว early กดเข้าไปนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะเจอคำที่เป็น synonym ของ early ต่อได้อีกอะว่า เราก็เหมือนขยายไปเรื่อยๆอะว่า early คำที่เหมือนกันมีคำว่าอะไรอีกบ้าง สุดท้ายแล้วจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือการ search หาไวยากรณ์นั่นเองนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะ search หาเกี่ยวกับการใช้งานไวยากรณ์นั้นๆนะใน Cambridge Dictionary ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าทำยังไง เราขึ้นมาที่ Search Bar ตรงนี้เหมือนเดิม พิมพ์สิ่งที่เราอยากรู้ลงไปนะคะ อย่างอันนี้สมมติอยากรู้ present perfect ฟึบ ตรงนี้คือมันเป็น thesaurus อยู่ที่เรา search เมื่อกี้เนาะ เราก็เลือกเป็นหมวดตรงนี้ค่ะ ก็คือเลือกเป็น grammar แทน มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราอยากรู้แบบด้านไหนเป็นพิเศษไหมนะคะ อย่างอันนี้คือเราอยากรู้เกี่ยวกับการใช้งาน present perfect เนาะ เป็น present perfect simple use เราก็กดแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาให้เป็นหน้านั้นเลยนะคะ มีตั้งแต่การแบบฟอร์มของมันหรือว่าการผันเนาะ have has ใช้กับอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เป็นประโยคคำถามมีรูปแบบมีโครงสร้างยังไง แล้วก็มีอธิบายว่าแต่ละมุมมองหรือว่าการใช้งาน present perfect เนี่ยมันใช้ในความหมายต่างๆที่ต่างกันออกไปยังไง เช่น ใช้กับการพูดถึง experience หรือว่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เนี่ยประสบการณ์ชีวิต อยากจะเล่าออกมาว่ายังไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ present perfect ได้นะ หรือว่าเขาก็จะมีแบบ recent complete event อย่างเงี้ย ก็คือพูดเกี่ยวกับว่า สิ่งที่เพิ่งจบลงเสร็จลงในอดีตได้ไม่นานนะ ก็จะใช้ present perfect เช่นกันอย่างเงี้ย What's this? What's just happened นะคะ ก็คือแบบ เฮ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันเพิ่งเกิดจะขึ้น มันเพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นานเนาะ แบบ recent มากๆ ก็คือเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานอย่างเงี้ย ก็จะใช้ present perfect เช่นกัน เราสามารถที่จะแบบมานั่งไล่อ่านได้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีไอเดียการใช้งานยังไง เราสามารถอ่านได้ถึงขั้นว่า ตัวอย่างประโยคมันใช้ใน sense ประมาณไหนเงี้ย มันเป็นการฝึกภาษาที่แบบเป็นระบบ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นการฝึกภาษาที่มีประสิทธิภาพมากๆนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีอันไหนที่แบบว้าวไหม จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกนะ แต่คือมันคือการที่เป็นประสบการณ์แหละ เรากดอันนี้ไปเจออันนี้ แล้วก็ลองกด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 ดูต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็คือใช้ dictionary ด้วยวิธีอย่างเงี้ยมาตลอดเลย ก็เลยรวบรวมทุกอย่างนะคะ เท่าที่รู้มาฝากเพื่อนๆ เอาไปเป็นประโยชน์ในการเรียนภาษา แล้วก็ฝึกภาษากันต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ หวังว่าจะสนุกแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในอนาคตต่อไปได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กด like channel แล้วก็กด subscribe กันมานะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube แล้วก็ Instagram แล้วก็ช่องทางอื่นๆเพิ่มกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยดูคอนเทนต์อื่นๆ สามารถลองไปฝึกได้ แล้วก็บางอันเนี่ยก็มี PDF ไฟล์นะคะ แจกฟรีด้วยเช่นกันนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ